ยาเรื่องของเรา
ชาเขียวก็ภาษาไทย ใช่ ขนมปังเป็นคำภาษาอะไร
ฝรั่งฝรั่ง
ภาษาอะไรเราจะเอาภาษาอะไร ไม่ใช่
ฝรั่งเศส
ขนมอะอ่ะเราคิดดูขนมอะไรบ้างขนมครัวอะไรครัวอะไรขนมภาษาฝรั่งเศส
เอาอินทนินได้อินทนินได้ไหม
เป็นภาษาอะไร
ไทย
ไม่ใช่
ครัวซอง
ครัวซองครัวซองอ่ะเพื่อนๆช่วยคิดครัวซองภาษาอะไร ครัวซองเนี่ยคล้ายๆกับมาเออถูกต้องขนมครัวซองเป็นภาษาฝรั่งเศส ขนมจีบ
อาจารย์เอาอินทนินได้ไหม
ภาษาจีน
อาจารย์ อินทนิน
อินทนินภาษาอะไร
ไทยอ่ะ
ไม่ใช่ อะไรคืออินทนิน
ภาษาจีนเหรอ ภาษาอะไรอ่ะ
อาจารย์เข้ามาเลยก็หมดเวลาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อเลยอะไรคำว่าอะไรอ๋ออัน อินทนินไม่ใช่อินทนินคืออะไรอะอันนี้รีโมทนี้ <laughs> อันนี้ซัมซุงค่ะ
ดูสิไม่ขออะไร
ซูชิภาษาอะไรฮะ
จีน
ญี่ปุ่น ของเขา
เกี่ยงเลยไว้
มันฝรั่งคำว่าฝรั่งเป็นภาษาอะไรอะ
จีนว้าว
เอ้ยกูได้
ไม่
ฝรั่งเศส โปรตุเกส
ไม่รู้ไม่รู้
ฟราน
เอาอย่างอื่นสิขนมอะไรไงเลก็คือภาษาอังกฤษไง
เอาด้วย
เออ
อันนี้ไทยคืออะไร
ไม่ใช่เราจะเอาคำยืมไง
อ๋อคำยืม
เออ หืม
อะไร